ElonMusk ซึ่งได้รับมอบหมายจากทรัมป์ให้เข้ามา รีดไขมันของหน่วยงานรัฐบาลกลางเพราะว่ามองว่า มันเถอะทะนะใช้งบประมาณแบบไม่โปร่งใสทำให้อเมริกาไม่ได้ประโยชน์นะเข้ามา ต้องปรับใหญ่ แล้วการปรับใหญ่ของอีลอนก็คือต้องเข้าถึงข้อมูล ของบรรดาหน่วยงานต่างๆนะ ว่าจับจ่ายใช้สอยยังไง ก็เลยไปขอ access นะหรือว่าขอเข้าถึงข้อมูลของกระทรวงการคลังตอนแรกเจ้าหน้าที่ระดับสูงไม่ยอมแล้วก็ ถูกให้ออก แล้วรัฐมนตรีการคลังก็ให้เข้าถึงข้อมูล ของกระทรวงการคลังนะโดยเฉพาะระบบ จ่ายเงินของรัฐบาลซึ่งคนโมโหมากนะเพราะว่ามันเป็นข้อมูลแบบที่มันไม่ควรจะให้คนที่ unelected นะไม่ได้รับการเลือกตั้งได้เห็นแม้กระทั่งประธานาธิบดียังไม่เคยเห็นเลยนะเพราะว่าคนอเมริกัน ไอ้ข้อมูลพวกนี้มันเป็นข้อมูลส่วนตัวนะเป็นข้อมูลเรื่องของ เอ่อ อันนี้ถ้าเกิดเป็นของของพลของของพลเมืองเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลประกันสังคมข้อมูลระบบประกันสุขภาพอะไรต่างๆนานาในส่วนของรัฐบาลมันจะเป็นเรื่องของว่ารัฐบาลมีคอนแทคมีการทำสัญญากับบริษัทไหนจ่ายงบประมาณหน่วยงานนี้เท่าไหร่อะไรมันคือมันมัน พูดง่ายๆคือมันเป็น เหมือนกับ บัญชี ของบัญชีของบัญชีธนาคารของรัฐบาลสหรัฐนะ ซึ่งมันมันเป็นเรื่องที่แบบ คนโมโหมากที่ElonMuskเข้าไปถึงข้อมูลตรงนั้นได้นะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยElonMuskก็ออกมาประกาศนะว่าจะยุบหน่วยงานที่ชื่อ USAID นะ USAID ก็เป็น องค์กรที่ ก่อตั้งนะตั้งแต่สมัยทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ จริงๆแล้วเริ่มมาจากสภาคองเกรสนะที่ออกกฎหมาย ว่าสหรัฐจะต้องมีองค์กร ลักษณะนี้นะเพื่อทำงานช่วยเหลือพลเมืองโลกนะที่เขา ลำบากกว่าเรานะคะ ตอนนั้นก็เป็นสงครามเย็นนะแล้วก็หลังจากนั้น จอห์น เอฟ เคนเนดีก็ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารตั้ง USAID ขึ้นนะก็แปลว่า USAID เนี่ยผ่าน กระบวนการพิจารณาจากทั้งสภาแล้วก็ได้รับอนุมัติจากประธานาธิบดีปรากฏว่าElonMusk จะยุบนะ แต่ยุบไม่ได้นะเพราะว่าถ้าจะยุบต้องไปผ่านสภา เรื่องก็เลยกลายมาเป็นว่าถ้างั้นก็เอาไปอยู่ภายใต้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็จะ ปรับลดงบประมาณไล่คน USAID ออกมโหฬารเลยนะฮะ คือ ElonMusk มองว่าองค์กรนี้เป็นองค์กรแบบ ด่าแรงมากนะบอกว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมนะมันไม่สมควรจะมีอยู่เลยนะซึ่งคนก็รู้สึกไม่พอใจอย่างมากเพราะรู้สึกว่าจะยังไงยังไงก็ตามถ้าเกิด USAID มีปัญหาอยู่ก็ใช้กระบวนการที่มีอยู่ในการตรวจสอบนะว่าเขาใช้เงินถูกไม่ถูกต้องยังไง แต่ยูไม่ได้ มาจากการเลือกตั้งสภาก็ไม่ได้รับรองอยู่แล้วยูมีสิทธิ์อะไรมาทำแบบนี้นะอันนี้ก็คือถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักมาก แล้วก็ปรากฏว่าไม่มีใครหยุดได้นะคะ USAID กำลังสั่นคลอนอย่างหนัก ปรากฏว่าบนเว็บไซต์ของ USAID เมื่อคืน นะคะ หลังจากที่หายไปหลายวัน เมื่อคืนมีกลับมาสั้นๆเว็บไซต์ของ USAID แล้วก็มีการออกประกาศบอกว่าภายใน ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาทีของวันศุกร์นี้ตามเวลาสหรัฐ เจ้าหน้าที่ทั่วโลกที่ถูกจ้างตรงโดย USAID จะถูกพักงาน เจ้าหน้าที่ USAID นี่มีหลายพันคนมากและจำนวนมากทำงานที่ต่างประเทศทำงานในภาคสนามนะฮะ ลูกจ้างที่ถูกจ้างโดยตรงจะถูกพักงานยกเว้นบุคลากร ที่ถูกกำหนด ให้รับผิดชอบงานที่สำคัญมากเฉพาะกิจ รวมถึงโครงการที่กำหนดไว้เป็นการเฉพาะนะฮะ แถลงการนี้ยังบอกด้วยว่า USAID กำลังทำงานร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศเตรียมแผนสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ประจำการอยู่นอกสหรัฐโดยหน่วยงานจะเป็นผู้จัดการและออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางกลับสหรัฐภายใน สามสิบ วัน รวมถึงประกาศยกเลิกสัญญาที่พิจารณาแล้วว่าไม่จำเป็นด้วยนะคนตกงานเยอะมากนะ ซี เอ็น เอ็น ระบุนะคะบอกว่าภายใต้ประกาศนี้ที่พูดถึงเจ้าหน้าที่ที่ถูกจ้างโดยตรงจะหมายถึงเจ้าหน้าที่รัฐบาล ที่ทำงานให้ USAID ไม่ใช่ลูกจ้างตามสัญญาจ้างนะ หรือว่าลูกจ้างชั่วคราวที่ถูกเลิกจ้างไปก่อนหน้านั้น พอประกาศนี้ออกมาปรากฏว่ามีประชาชนหลายพันคนมาชุมนุมที่บริเวณนอกอาคารรัฐสภาเพื่อต่อต้านคำประกาศนี้นะคะ โดย ในส่วนของคนที่ออกมานะคะก็ บอกนะคะบอกว่า นี่มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่า USAID ก็ ถือว่า ในแง่หนึ่งเนี่ย คือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐคือคือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐแต่ว่าเป็นองค์กรอิสระนะแล้วก็ทำงานให้รัฐบาลสหรัฐมายาวนานถึงห้าสิบปีแล้วก็การถูกเลิกจ้างในครั้งนี้และการได้รับการปฏิบัติแบบ ไม่ให้เกียรติไม่ให้ศักดิ์ศรีเนี่ยเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้นะ เจ้าหน้าที่หลายคนถูกพักงานโดยไม่ได้ค่าจ้างนะ แล้วก็ในอีเมลเนี่ยก็มีการแจ้งพนักงานว่า พร้อมรับโทรศัพท์ตลอดเวลาในช่วงเวลาทำการแต่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในอาคารนะ รัฐบาลทรัมป์ส่งสัญญาณผ่านความเคลื่อนไหวมาตลอดนะคะบอกว่าต้องการยุบ USAID แต่ ไม่มีอำนาจนะเพราะว่าถ้าจะยุบต้องสภาเท่านั้นไม่สามารถย้ายยุบหรือควบรวม USAID ได้ ตามอำเภอใจนะเพราะว่าองค์กรนี้ถูกตั้งโดยรัฐสภาเพราะฉะนั้นต้องผ่านการอนุมัติจากรัฐสภา จริงๆแล้วหัวเรี่ยวหัวแรงเจ้าไอเดียในการยุบ USAID เนี่ย หลักๆเขาบอกมาจาก ElonMusk นะ ซึ่งไม่รู้เป็นไรนะเกลียดองค์กรนี้มาก เกลียดองค์กรนี้มากนะพยายามจะหาคำตอบอยู่แต่ว่ายังหาไม่ได้ เพราะว่าองค์กรต่างๆในสังกัดรัฐบาลกลางเนี่ยก็คงมีไขมันเยอะแต่ว่าทำไมถึงจ้องตามล้างตามผลาญองค์กรนี้นะ